ประทับใจไหมคะพ่อ ค่ะ วันนี้เรามีแม่วัวมาแถมให้พ่อหนึ่งตัว พ่อได้รับแม่วัวจริงๆใช่ไหมคะพ่อออกรถวันนี้คุณพ่อได้เสียเงินไหมคะ ค่ะ เราบริการฟรีถึงบ้านนำรถส่งลูกค้าถึงบ้าน
อ่ะมื้อนี้เซลฝนสิพาไปส่งรถอยู่ทางใดเนาะค่ะ
อ๋อบ้านโนนเปื่อยอำเภอกันทรารมย์ยังหมู่ทั้งไปอยู่ไหมอ่ะ
อ้าว น้องรู้จักอยู่ เดี๋ยวน้องพาไปเด้อจ้า
อุ๊ยอีหลีบ่
จ้า
เอา แล้วไปส่งรถนี่เสียเงินอยู่บ่ลูกค้าเสียเงินบ่
อาระยะยนตรกิจของเฮานี่ฟรีดาวน์ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยเด้อ
อ้อ คือเลิศแท้น้อบาดนี้
ได้อีหลีอยู่บ่
อีหลีบ่
แต่อีหลีไอตีนี่ลูกค้าคนนี้ไปซื้อทางออนไลน์ยังได้แถมวัวตัวหนึ่งด้วยนี่
บ่
ปาด
ป๊าด
อุ๊ยน่าสนใจน้อ
อุ๊ยพอดีเลย
น้อ
พอดีเลยจ้าพอดีมันมีอันลูกค้าผู้หนึ่งสนใจแหมโปรโมชันนี้ยังมีอีกอยู่บ่
มีอีกค่ะเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวไปส่งคันนี้เสร็จจัดต่อเลยเนาะค่ะ
ไปเฮา
โอ้โอเคเลยจ้าไป
ไปซั้นก็ไป
ไป
เลย
เว้าแล้วก็ไป
ค่ะตอนนี้เราก็ได้มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะตอนนี้เราอยู่ข้างๆบ้านสวนของลูกค้านะคะ วันนี้เรามาส่งมอบรถพร้อมกับเอาแม่วัวมาแถมให้ลูกค้านะคะ อันนี้เป็นโฉมหน้าของเจ้าของรถแล้วก็ แม่วัวที่มอบให้กับลูกค้านะคะ หน้าตาของลูกค้าเราผู้น่ารักเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็มีสาวๆอาระยะยนตรกิจนะคะ มีของแถมมากมายมาให้อันนี้เราจัดที่ธนาคารกรุงศรีออโต้นะคะสอบถามความรู้สึกของคุณพ่อก่อนนะคะคุณพ่อกับคุณแม่คะวันนี้ออกรถกับอาระยะยนตรกิจเป็นยังไงบ้างคะรู้สึกประทับใจไหมคะพ่อ ค่ะวันนี้เรามีแม่วัวมาแถมให้พ่อหนึ่งตัวพ่อได้รับแม่วัวจริงๆใช่ไหมคะพ่อออกรถวันนี้คุณพ่อได้เสียเงินไหมคะ ค่ะเราบริการฟรีถึงบ้านนำรถส่งลูกค้าถึงบ้านถึงหน้าบ้านมีแถมแม่วัวหนึ่งตัวมีของแถมมากมายเรามีบริการหลังการขายด้วยนะคะหนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเราดูแลลูกค้าแบบยาวๆดุจญาติมิตรกันไปเลยนะคะ ค่ะและลูกค้าท่านใดต้องการรถยนต์มือสองคุณภาพดีราคาถูกสามารถติดต่อที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะบ๊ายบาย